ละครสั้นเรื่องฉันไม่อยากกินข้าวก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทำอาหารดีกว่ามื้อนี้ก็ทำอะไรดีทำน่องไก่ดีกว่าโอ้ย ทำ น่องไก่สดๆร้อนๆมาแล้วเดี๋ยวเอาไปไว้บนโต๊ะก่อนดีกว่าไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเรียกคณากับคณิง ก่อนดีกว่าคณาคณิงมากินข้าวเร็วลูกคณาคณิง ก๊อกก๊อกคณาคณิงมันกินข้าวเร็ว
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนครับแม่ ผมขอ เล่นเกมก่อน
โอ้ยลูกคนเนี้ยพูดยากจริงๆเลย มาพ่อมากินข้าวกัน
อือหือ อร่อยเหมือนเดิมเลยนะแม่ โอ้โหพ่อโคตรชอบ
จ้า
พี่ผมไปกินข้าวก่อนนะผมเริ่มหิวแล้ว คุณแม่คุณพ่อครับผมหิวข้าว นั่งกินตรงนั้นเลยจ้ะลูกครับอร่อยมากเลยครับแม่ โอ๊ยไม่อยากไปกินข้าวโอ๊ยอิ่มมากเลยไม่หิวจะทำอะไรดีเราให้พ่อแม่ น้อง ออกไปให้หมดจากโต๊ะอาหารก่อนมีแผนแล้ว แอบดูก่อน รอให้ทุกคนไป นั่งที่อื่นนั่นไงกำลังกินข้าวอยู่เลยเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
มาจากพ่อมาจากลูกเรามานั่งดูทีวีกัน
ครับแม่ เฮ้ยจะเป็นอะไรบ้างนะเดี๋ยวแอบจ้องไปดูก่อน ทุกคนดูทีวีหมดเลยเฮ้ยก็ดีแม่คะหนูหิวข้าวแล้วค่ะ
จ้าลูกกินเลยนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่อยากกินเลยทำไงดีเอาใส่ถุงนี้ดีกว่าพ่อแม่น้องคงไม่รู้หรอกมั้งนั่งดูทีวีกันเชียวเอาใส่ละเดี๋ยวแม่คะหนูกินเสร็จแล้วค่ะหนูขอออกไปด้านนอกก่อนนะคะ
จ้าลูก
รีบออกไปก่อนดีกว่าก่อนที่พ่อแม่น้องจะสงสัยเอาแอบไว้ที่ไหนดี โอ๊ยเอาแอบไว้หลังพุ่มไม้ดีกว่าผมไม่มีใครเห็นหรอกแอบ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 เอาไว้ แอบแอบเดี๋ยวไป บ้านในบ้านก่อนดีกว่า
อ้าวลูกไปนานจังไปไหนมาเนี่ยโอ๊ยทำไมไปนานอย่างนี้
มาแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องเดี๋ยวหนูไปนั่งก่อนนะคะ
ตอนเที่ยงแม่ว่าแม่ก็ไปซื้อของที่มินิมาร์ทก่อนนะลูก
จ้าแม่ครับแม่
นั่นไงมินิมาร์ทนั่นไง เดี๋ยวไปดีกว่า พี่คะเอาส้มตำหนึ่งถุงค่ะ ที่นี่ไม่ได้ขายส้มตำนะคะ ค่ะ ได้ของมาแล้ว กลับบ้านดีกว่า มาถึงบ้านแล้วเอ๊ะกินอะไรตุตุวะหรือกินส้มตำเนี่ยน่าไม่ใช่หรอกมั้งเขาก็ตำสดๆให้เราเอ๊ะกลิ่นโชยมาจากตรงนี้เลย อือหือเหม็นมาก เอ้ยหรือกลิ่นมาจากพุ่มไม้เนี่ยเข้าไปดูดีกว่าฮะ มันเป็นน่องไก่ที่เราทำไว้เมื่อเช้านี่นาต้องเป็นฝีมือของลูก คนพี่แล้ว เดี๋ยวเข้าไปถามก่อน โอ้ย ลูกนี่ ก็ก็ได้ อ้าวมาแล้วจ้านี่จ้าส้มตำนี่จ้าส้มตำเอาวางไว้ตรงนี้นะจ้า พี่คะ พี่คะแนงมาหาแม่หน่อย โอเคไหม
แม่เรียกไปทำไมเนี่ย หรือว่าแม่รู้ความจริงแล้ว ไม่นะ ต้องเดินให้มันช้าๆเดี๋ยวแม่ว่า อะไรคะแม่
หนูได้เอาน่องไก่ที่แม่ทำให้เอาไปทิ้งไหมจ๊ะ
เออหนูไม่ได้เอาไปทิ้งเลยนะแม่จริงๆด้วย
ยอมรับมาลูก แม่รู้นะ หนูต้องเอาไปทิ้งแน่เพราะว่าหนูกินหลังเสร็จแล้วหนูกินเสร็จเร็วเออ
หนูคือ หนูเอาไปทิ้งเองค่ะแม่อย่าว่าหนูนะ
แค่นี้ก็จบโอ๊ย ทีหลังไม่อยากกินก็บอกพ่อแม่มาสิ แม่ก็ได้เอาไว้ให้ลูกโอ้ยเสียดาย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ